สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ก่อนผ่าตัดหลอดเลือดหัวใจ ท่านได้ทราบข้อมูลเกี่ยวกับการปฏิบัติตัวมาแล้ว วันนี้ดิฉันขอแนะนำวิธีการปฏิบัติตัวที่เหมาะสม เมื่อท่านพักรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล และเมื่อจะกลับไปอยู่บ้าน โดยเฉพาะในระยะแรก หนึ่งถึงสอง สัปดาห์หลังผ่าตัด อาจเกิดภาวะแทรกซ้อนต่างๆได้ ได้แก่อาการแน่นหน้าอก หายใจไม่อิ่ม นอนราบไม่ได้ ไอบ่อย หน้ามืด เหนื่อยง่าย บวมตามร่างกาย เบื่ออาหาร ท้องผูก อารมณ์แปรปรวนง่าย นอนไม่หลับ แผลผ่าตัดติดเชื้อ วิธีการป้องกันเพื่อไม่ให้เกิดภาวะแทรกซ้อนต่างๆ คือการปฏิบัติตัวที่ถูกต้องดังนี้
การปฏิบัติตนที่โรงพยาบาล ความรู้สึกเหนื่อยอ่อนเพลีย มักเกิดจากทำผ่าตัดขนาดใหญ่ ท่านต้องพักผ่อนมากๆ และใช้เวลา สี่ถึงหก สัปดาห์ปรับตัวให้กลับเป็นปกติ อาการนี้จะดีขึ้นเรื่อยๆ ใจสั่น หลังผ่าตัดท่านอาจจะรู้สึกใจสั่นตุบๆ เป็นบางครั้งบางคราวสั้นๆ ถ้าไม่มีอาการหน้ามืด เป็นลม อาการเหล่านั้นไม่มีอันตราย ไข้ บางครั้งจะมีความรู้สึกตัวร้อนๆรุมๆ เป็นอาการไม่อันตราย จะค่อยๆดีขึ้น การฝันร้าย การได้ยินหรือเห็นภาพหลอน มักเกิดหลังผ่าตัด สามถึงห้า วัน ให้ท่านมั่นใจว่าอาการนี้จะเกิดขึ้นเพียงชั่วคราว อาการเจ็บคอ จากการใส่ท่อช่วยหายใจ อาจทำให้ท่านกลืนลำบาก ท่านควรรับประทานอาหารอ่อน ย่อยง่าย เช่นข้าวต้ม จะทำให้ท่านกลืนได้สะดวกขึ้น อาการคลื่นไส้อาเจียน อาจเป็นผลจากยาสลบ ทำให้ทานอาหารได้น้อย แต่ท่านต้องฝืนรับประทานอาหารบ้าง เพื่อให้ร่างกายฟื้นฟูได้ตามแผนการรักษา อาการไอ หลังผ่าตัดท่านจะมีอาการไอได้ โดยเฉพาะท่านที่เคยสูบบุหรี่ จะมีอาการไอมากกว่าคนอื่นๆ ให้กอดหมอนประคองหน้าอกเวลาไอ หรือจิบน้ำอุ่นๆ อาการปวดแผล ท่านสามารถรับประทานยาแก้ปวดได้ แต่ควรเว้นระยะ สี่ถึงหก ชั่วโมง ควรรับประทานหลังอาหาร และดื่มน้ำตามมากๆ การดื่มน้ำ สามารถดื่มน้ำได้ตามปกติ ยกเว้นบางคนที่ยังมีภาวะหัวใจล้มเหลว แพทย์จึงจะสั่งให้ท่านจำกัดปริมาณน้ำชั่วคราว อาการบวมตามร่างกาย ในระยะแรกๆหลังผ่าตัด ท่านอาจต้องรับประทานยาขับปัสสาวะ เพื่อขับน้ำส่วนเกินออกจากร่างกาย เป็นการลดการทำงานหนักของหัวใจ ยาขับปัสสาวะบางตัว มีผลทำให้ร่างกายขาดเกลือโพแทสเซียม จะทำให้ร่างกายอ่อนเพลีย ไม่มีแรง ท่านควรรับประทานอาหาร ผัก ผลไม้ ที่มีโพแทสเซียมสูง เช่น กล้วย ส้ม แคนตาลูป การดูแลสุขภาพตนเองที่บ้าน การรับประทานยาต่อที่บ้านเพื่อช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของหัวใจและป้องกันหลอดเลือดหัวใจตีบซ้ำซึ่งได้แก่ยาขยายหลอดเลือดจะช่วยลดแรงดันในกล้ามเนื้อหัวใจและลดอาการเจ็บหน้าอกจากกล้ามเนื้อ ผลข้างเคียงจากยาอาจทำให้ปวดศีรษะมึนงงได้ ยาต้านเกล็ดเลือดหรือแอสไพรินมีฤทธิ์ต้านการเกาะตัวของเกล็ดเลือดและเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของผนังหลอดเลือดแดงชั้นใน อาการข้างเคียงที่สำคัญคือระคายเคืองกระเพาะอาหารทำให้เลือดออกได้ง่ายต้องรับประทานยาหลังอาหารทันทีดังนั้นท่านไม่ควรซื้อยารับประทานเองเพราะยาบางชนิดจะไปเสริมฤทธิ์ยาแอสไพรินทำให้เลือดออกง่ายขึ้นดังนั้นหากมีไข้ท่านควรไปพบแพทย์รวมทั้งการทำฟันท่านควรแจ้งให้แพทย์ทราบว่ารับประทานยาแอสไพรินอยู่ ยาลดไขมันในเลือด เป็นยาที่ช่วยควบคุมระดับไขมันร่างกายให้เหมาะสมแพทย์อาจจะให้ท่านรับประทานยาลดไขมันอาการข้างเคียงคือการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อนอกจากนี้ยาอาจจะรบกวนการทำงานของตับดังนั้นควรเจาะเลือดตรวจดูการทำงานของตับเป็นระยะระยะ ยาบำรุงเลือด และยาแก้ท้องผูกท่านควรรับประทานตามคำแนะนำที่ระบุไว้ตามหน้าซองยาการรับประทานอาหารควรเป็นอาหารอ่อนย่อยง่าย และมีคุณค่าครบหลักห้าหมู่ และปรุงอาหารโดยการต้มนึ่ง รับประทานผักและผลไม้มีวิตามินซีช่วยในการหายของแผลดื่มนมจืดพร่องมันเนย วันละ หนึ่งถึงสอง แก้วจะช่วยให้กระดูกหน้าอกติดกันได้เร็วขึ้น อาหารที่ควรหลีกเลี่ยงคืออาหารไขมันสูง มีรสจัดงดอาหารหมักดองและงดเครื่องดื่มที่ผสมคาเฟอีนเพราะทำให้หัวใจทำงานหนักขึ้น การดูแลแผลผ่าตัดแผลผ่าตัดจะมีสองที่คือแผลผ่าตัดบริเวณกระดูกหน้าอกและบริเวณขาที่เลาะหลอดเลือดให้เช็ดทำความสะอาดเบาๆรอบแผลผ่าตัดทุกวันโดยผ้าชุบน้ำและสบู่อ่อนๆและซับให้แห้งไม่ทาแป้งหรือยาใดๆลงในแผลเมื่อแผลผ่าตัดเริ่มแห้งดีอาจมีอาการคันหรือตึงแผลท่านต้องไม่แกะเกาแผล การดูแลกระดูกหน้าอก กระดูกหน้าอกจะเชื่อมประสานกันได้ประมาณ หนึ่งถึงหนึ่ง เดือนครึ่งระหว่างที่รอกระดูกติดควรหลีกเลี่ยงการเคลื่อนไหวในท่าแบะอกหรือยกของหนักๆระวังจากอุบัติเหตุจากแรงกระแทกเช่นการขับรถยนต์เพราะอาจจะทำให้กระดูกติดผิดรูปท่านอาจปวดได้ อาการปวดแผลผ่าตัดที่หน้าอกอาจมีอยู่เล็กน้อยขณะหายใจลึกๆหรือพลิกตะแคงตัวในช่วง สองถึงสาม สัปดาห์แรก อาการท้องผูกแก้ไขด้วยการรับประทานอาหารทีละน้อยแต่บ่อยครั้ง เพิ่มอาหารที่มีกากใยเคลื่อนไหวร่างกายอย่างสม่ำเสมอ หากจำเป็นต้องใช้ยาระบายไม่ควรเบ่งถ่ายแรงๆเพราะอาจจะเกิดหน้ามืดได้ อาการนอนไม่หลับ มักเกิดประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ท่านจะนอนไม่หลับในช่วง สองถึงสาม เดือนแรก เมื่อเวลาผ่านไปท่านก็จะปรับตัวได้ รวมทั้งอาการขี้ลืมผู้พูดแล้วลืมสะดุดไม่ต้องกังวลใจจะค่อยๆดีขึ้น ภาวะอารมณ์แปรปรวนอาจเกิดได้ในระยะสามเดือนแรก การหายใจเข้าออกลึกๆช้าและทำกิจกรรมต่างๆจะช่วยให้ท่านรู้สึกผ่อนคลาย การนอนหลับในเวลากลางคืนควรนอนหลับให้ได้ประมาณวันละ แปดถึงสิบ ชั่วโมง ส่วนกลางวันควรนอนพักผ่อนอย่างน้อยวันละสองครั้ง ครั้งละ ยี่สิบถึงสามสิบ นาที ในระยะ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์แรก เมื่อกลับไปอยู่บ้าน การจับชีพจรด้วยตัวเอง เมื่อท่านมีใจสั่น หรือเมื่อออกกำลังกาย ท่านจับชีพจรตัวเองจากการหงายมือซ้ายขึ้น ใช้มือขวาจับโดยวางนิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วนาง ตามแนวข้างของข้อมือซ้าย กดนิ้วลงไปทั้งสามนิ้ว จะรู้สึกได้ถึงเส้นเลือดที่อยู่ตรงนั้น เต้นตุบๆ นับจำนวนครั้งที่เต้นในหนึ่งนาทีว่าได้กี่ครั้ง การประเมินความเหนื่อย ให้ท่านประเมินตนเองว่ามีความเหนื่อยอยู่ในระดับใด ในขณะออกกำลังกาย ระหว่าง ศูนย์ถึงสิบ โดยใช้แบบประเมินความเหนื่อย ซึ่งมีคะแนนระดับความเหนื่อยระหว่าง ศูนย์ถึงสิบ ระดับ ศูนย์ คือ ไม่รู้สึกเหนื่อยสักนิด ระดับ ศูนย์จุดห้า คือ แค่เริ่มรู้สึกเหนื่อยเท่านั้น ระดับ หนึ่ง คือ เหนื่อยน้อยมาก ระดับ สอง คือ เหนื่อยเล็กน้อย ระดับ สาม คือ เหนื่อยพอควร ระดับ สี่ คือ เหนื่อยค่อนข้างมาก ระดับ ห้า คือ เหนื่อยมาก ระดับ หกถึงเจ็ด คือ เหนื่อยสุดๆ ระดับ แปดถึงเก้า คือ เหนื่อยสาหัสสากรรจ์ และระดับ สิบ คือ เหนื่อยที่สุดในชีวิต การอาบน้ำที่บ้าน ในระยะแรกท่านควรเช็ดตัวก่อน เพื่อไม่ให้แผลผ่าตัดถูกน้ำโดยตรง เมื่อแผลแห้งดี ควรนั่งเก้าอี้อาบน้ำ เพื่อป้องกันการหน้ามืดเป็นลม ควรหลีกเลี่ยงน้ำร้อนหรือเย็นจัด การนั่งเก้าอี้ ควรจะมีเก้าอี้ตัวหนึ่ง ตั้งไว้สำหรับพาดขาข้างที่ผ่าตัด ให้ยกสูงเอาไว้ขณะนั่ง เพื่อช่วยในการไหลกลับของเลือดดำ ลดอาการบวมที่ขา ไม่นั่งไขว่ห้าง นั่งขัดสมาธิ หรือนั่งยองๆขานานๆ ตรวจสอบอาการบวม ควรตรวจที่ขาทุกวัน ถ้าบวมให้ยกเท้าสูง เพื่อช่วยให้เลือดดำไหลกลับได้สะดวก วิธีการลุกเดิน ค่อยๆพยุงตัวลุกขึ้นยืน จากนั้นใช้ฝ่ามือทั้งสองข้าง ประคองแผลผ่าตัดบริเวณหน้าอกไว้ ค่อยๆสูดลมหายใจ ยืดตัวให้ตรง ให้อกผายไหล่ผึ่งได้อย่างเต็มที่ วิธีนี้จะช่วยลดอาการเจ็บบริเวณหน้าอก เมื่อยืดตัวตรงได้เต็มที่แล้ว เอาฝ่ามือทั้งสองข้างออกจากหน้าอก แล้วค่อยๆเดินช้าๆ การทำกิจกรรมที่บ้าน ท่านควรทำกิจกรรมเบาๆ เท่ากับขณะอยู่ในโรงพยาบาล เช่น ล้างหน้า แปรงฟัน เช็ดตัว เปลี่ยนเสื้อผ้าเอง ควรรักษาระดับกิจกรรมที่ทำเช่นนี้ต่อไปอีกสองสัปดาห์ หลังจากนี้ค่อยๆเพิ่มกิจกรรมตามความเหมาะสม กับระดับความสามารถของตัวเอง เช่น กวาดบ้าน รดน้ำต้นไม้ การเดิน เป็นการออกกำลังกายที่เหมาะสมที่สุด ทำง่าย ปลอดภัยและช่วยให้กล้ามเนื้อกลับสู่สภาพเดิมได้ดี การออกกำลังกายประกอบด้วย สาม ช่วงคือ การอบอุ่นร่างกาย ออกกำลังกายต่อเนื่อง และการผ่อนคลายกล้ามเนื้อ ช่วงที่หนึ่ง การอบอุ่นร่างกายเก้าท่า ท่าที่หนึ่ง นั่งหมุนข้อเท้า เริ่มจากข้อเท้าซ้าย สิบ ครั้ง และตามด้วยข้อเท้าขวา สิบ ครั้ง ท่าที่สอง นั่งกระดกข้อเท้าขึ้นลง โดยกระดกข้อเท้าขึ้นลงเป็นจำนวน ยี่สิบ ครั้ง สลับไปมา ท่าที่สาม นั่งหมุนคอหรือหันหน้า โดยหมุนสลับกันไปมา ซ้ายและขวา ข้างละ สิบ ครั้ง ท่าที่สี่ นั่งเหยียดเข่า เริ่มจากเหยียดขาซ้าย สิบ ครั้ง และตามด้วยขาขวาอีก สิบ ครั้ง ท่าที่ห้า นั่งหมุนไหล่ เริ่มจากหมุนไปข้างหน้า สิบ ครั้ง และตามด้วยหมุนไปด้านหลังอีก สิบ ครั้ง ท่าที่หก นั่งยกแขนขึ้นตรง ยกแขนขึ้นตรงและลงเป็นจำนวน ยี่สิบ ครั้ง ท่าที่เจ็ด นั่งยกเข่างอ เริ่มจากยกขาซ้าย สิบ ครั้ง และตามด้วยขาขวาอีก สิบ ครั้ง ท่าที่แปด ยืนยกขาหรือย่ำเท้า ยืนยกหรือย่ำขาสลับไปมา ซ้ายและขวาเป็นจำนวน ยี่สิบ ครั้ง ท่าที่เก้า ยืนเอียงตัว เริ่มจากเอียงตัวไปด้านซ้าย สิบ ครั้ง และตามด้วยด้านขวาอีก สิบ ครั้ง ช่วงที่สอง ออกกำลังกายต่อเนื่องให้สม่ำเสมอ เช่น เดินเร็ว ปั่นจักรยาน ว่ายน้ำ เริ่มต้นจากสัปดาห์แรกหลังผ่าตัด ท่านควรออกกำลังกายครั้งละ ห้า นาที และเพิ่มเวลาออกกำลังกายต่อครั้งในสัปดาห์ต่อไป ครั้งละ ห้า นาทีไปเรื่อยๆ จนครบ สามสิบ นาทีต่อครั้งในสัปดาห์ที่หก ช่วงที่สาม การผ่อนคลายกล้ามเนื้อ ใช้ท่าอบอุ่นร่างกายจากท่าที่เก้าถึงท่าที่หนึ่ง จะจบการออกกำลังกายหนึ่งครั้ง หลังจากท่านออกจากโรงพยาบาล ท่านต้องออกกำลังกายประมาณ สามถึงห้า ครั้งต่อสัปดาห์ ตลอดชีวิต การมีเพศสัมพันธ์ โดยปกติประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์หลังผ่าตัด หากท่านรู้สึกพร้อม ให้ปรึกษาคู่ของท่าน นอกจากนี้ ท่านสามารถทดสอบสมรรถภาพความพร้อมของท่าน ได้โดยการขึ้นบันไดสองชั้น โดยไม่หยุดพัก หากท่านไม่มีอาการเหนื่อยหอบ แสดงว่าร่างกายของท่านแข็งแรงพอที่จะมีเพศสัมพันธ์ได้ หลีกเลี่ยงสถานที่ที่มีควันบุหรี่ หรือแหล่งแออัดชุมชน เมื่อท่านมีอาการเจ็บแน่นหน้าอกด้านซ้าย หรือเจ็บร้าวไปยังไหล่คอแขน ท่านควรรีบมาพบแพทย์ทันที อาการผิดปกติอื่นๆที่ควรมาพบแพทย์ ได้แก่ มีไข้สูงอย่างต่อเนื่อง แล้วรับประทานยาลดไข้แล้วไม่ดีขึ้น อาการใจสั่น มึนงง หรือเหงื่อออกมามากผิดปกติ อาการบวมตามร่างกาย หรืออาการปวดบวมของขาข้างใดข้างหนึ่ง เมื่อแผลผ่าตัดติดเชื้อ โดยเฉพาะแผลบริเวณหน้าอก จะมีอาการบวม แดงร้อนบริเวณขอบแผล เจ็บตึงแผลเพิ่มขึ้น หรือมีหนองออกมาจากรอยแผล ควรรีบมาพบแพทย์ คลื่นไส้อาเจียน อ่อนเพลีย รับประทานอาหารไม่ได้เลย การมาติดตามการรักษาตามแพทย์นัด มีความสำคัญอย่างยิ่ง เนื่องจากแพทย์ต้องประเมินสมรรถภาพการทำงานของหัวใจของท่าน เพื่อช่วยแก้ไขรักษาได้ทันท่วงที ถ้ามีความผิดปกติเกิดขึ้นกับท่าน
ท่านผู้ชมคะ มาถึงตอนนี้แล้วท่านได้ทราบข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับเหตุการณ์และความรู้สึก หรืออาการต่างๆที่ท่านอาจประสบ ตลอดจนการปฏิบัติตัวที่ถูกต้อง รวมทั้งวิธีการเผชิญความเครียดและความวิตกกังวลเมื่อกลับไปอยู่บ้าน ทีมของเราหวังว่าท่านคงจะมีความรู้ความเข้าใจ และคุ้นเคยกับสิ่งที่จะประสบเมื่อกลับไปอยู่บ้านเพิ่มขึ้น ขอเป็นกำลังใจให้และขอให้ท่านมีสุขภาพแข็งแรงและกลับเป็นปกติได้โดยเร็ว สวัสดีค่ะ